โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Volkath อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า เอ็ม ดี เจ Back นั่นเองนะครับ ก็น้องคนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ติดอันดับหนึ่ง สองตัวภายในเวลาเดียวกันนะครับ ก็คือตัวอันเลนกับตัว Volkath นั่นเองเนาะก็มี เอฟ ซี ช่องผมหลายๆคนนะครับ อยากที่จะดูการเดินเกมของ Volkath อันดับหนึ่งนะครับ ผมก็จัดมาให้แล้วนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันครับว่า Volkath อันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะเดินเกมยังไงใน rank สูงๆนะครับ แบ็คเนี่ยเล่น Volkath ไปทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยสิบแปด เกมอัตราชนะ หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ rune ผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ ส่วนไอเทมเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะออกไอเทมอะไรบ้างเนาะ คลิปนี้ก็เป็น Volkath ในตำแหน่งของ offlane นั่นเองนะครับ rank นี่ก็ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าดาวเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill แล้วก็ passive ของตัว Volkath กันนะครับ passive ของ Volkath เนี่ยทุกครั้งที่ Volkath สร้างความเสียหาย จะติดสัญลักษณ์บนหัวเมื่อสะสมครบ สี่ ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการระเบิดนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายและได้รับเกราะเนาะ ส่วน skill ที่หนึ่งเนี่ยคือการสร้างความเสียหายวงกว้างพร้อมลดความเร็วและจะ stun ศัตรูหากติดสัญลักษณ์บนหัวนั่นเองนะครับ skill ที่สองเนี่ยคือการปา skill นะครับ ถ้าปาโดนเนี่ย จะ ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของศัตรูและพุ่งไปยังเป้าหมายที่ปาโดนนะครับหากเป้าหมายตายด้วย skill สองเนี่ยก็จะเป็นการยกเลิก cooldown skill สองทันทีนั่นเองนะครับ ulti เนี่ยคือการเปลี่ยนร่างนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นประมาณ แปด วินาทีนะครับ จะโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างนะครับ หากโดนฮีโร่เนี่ยจะฟื้นฟู เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี สูงสุดนะครับ เมื่อลงม้าเนี่ยจะ stun ศัตรูรอบข้าง ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ แล้วก็จะเป็นอมตะ สามจุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ passive แล้วก็ skill ของตัว Volkath นะครับผม อันนี้ก็ เจอวูคองด้วยนะครับเกมนี้ Volkath เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ carry เนี่ยไม่ชอบมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะแบบเจอ Volkath แล้วมันเล่นยากนะครับ แทงก็กันไม่ได้นะ เอาจริงๆ ตัวนี้นี่แบบถ้าเล็งตัวอะไรไว้เนี่ยยังไงก็ฆ่าได้นะครับ โหเยอะมากเลยนะครับ แค่เวลสี่อ่ะก็มีโอกาสได้ kill ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ Volkath เนี่ย เอาละครับ ulti ไปแล้ว ตูเลน ไม่รอดนะครับผม หนึ่ง kill เนี่ยเห็นปะแค่เวลสี่นะครับ เขาก็ฆ่าป่าได้แล้วอะแบบชิวๆเลยนะ เพราะว่าตอนลงเนี่ยก็จะมันจะเป็นอมตะนะครับ ทำให้ เอ่อเล่นง่ายนะครับ ได้แบบป้อมในก็ได้ได้นะ เหมือนว่าวูคองเขาจะแลบนะ ได้ไหม เรียบร้อยครับผม ชิ้นแรกก็เป็นรองเท้าเกาะนะครับ น่าจะบวกหรือเปล่าช็อตนี้ ฮายาเตะ ตายนะ เรียบร้อยครับ เข้าในป้อมแบบชิวๆเลยนะ ส่วนมากนะครับ ถ้าเล่น Volkath เนี่ย ต้องมีความกล้าเล่นในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ย เข้า fight ค่อนข้างที่จะสุดมากๆเลยนะครับ แบบกล้าได้กล้าเสีย ฆ่าได้ก็แบบเราก็ต้องตายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็น่าจะดักลิงหรือเปล่า แต่ ulti Volkath เนี่ยจะ cooldown นานอยู่นะครับ เนี่ยจะสังเกตนะครับ ถ้าเป้าหมายตายด้วย skill สองเนี่ย skill สองก็จะยกเลิก cooldown ทันทีนะครับ ก็ใช้ได้รัวๆเลยนะ แล้วตอนนี้ วูคองไม่น่ารอดนะครับ ฆ่าได้ก็จะแบบต้อง warp กลับบ้านทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม อย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วแหละ วูคอง เรียบร้อยครับ ห้าหนึ่งอะนะ แป๊บเดียวนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Spear of Longinus นั่นเองนะครับ ต่อจากรองเท้าเกาะเนาะ นี่ก็สลับเลนขึ้นมาเลนบนนะครับผม ช็อตที่ผมตัดไปเนี่ยก็จะเป็นการ warp กลับบ้านนะครับ ก็เลยไม่ได้ให้มาดูเนาะ ก็ตัดมาช็อตที่สำคัญสำคัญกันนะครับ ชิ้นต่อไปก็เป็นโอมิอาร์มนั่นเองนะครับ ยังไงครับ ควบมาแล้ว ดูดเลือดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ตายไหม วูคอง เรียบร้อยครับผม โห ชนะเลนลิงได้แบบง่ายๆเลยนะ แต่ก็อย่างว่าครับ อยู่ที่เชิงของแต่ละคนด้วยนะครับ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นโอดินนะครับ ชิ้นที่สี่เนาะ ก็มาฟาร์มนะครับ Volkath เนี่ยเป็นตัวต้นเกมนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เล่น เอ่อ สเปลหัวร้อนด้วยนะครับ เวทฟ้านะ สำหรับ Volkath นะครับ ก็จะอัพเป็นสกิลสองนำเนาะ โห ตรงกลางนี่แบบโลมากเลยนะ มาเอาล่างนะครับ ช่วยรอเลี้ยวนะ ลิง เรียบร้อยครับผม ตายเลย จะเข้าหรือเปล่าครับ กลัวมาแล้ว ช็อตนี้ ยังไง ดูดเลือด ดูดเลือด ก็น่าจะต้องกลับนะครับผม ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ เอ่อ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถหัดเล่นได้นะครับ แล้วก็หัดเล่นไปเนี่ยสามารถนำไปเล่นได้ทุกแรงค์เลยนะครับ แรงค์สูงๆเขาก็เล่นกันนะ ฮีโร่ตัวนี้ แล้วช็อตนี้ยังไงครับผม โอ้ ลงมาไม่ทันนะครับ จบเลย ถ้าลงทันผมว่าน่าจะมีโอกาสได้อยู่นะ เจอบ่อยครับ ฮีโร่ตัวเนี้ย โหมด ซี โอ วี เนี่ย ผมเจอประจำเลยนะ ส่วนมากจะเจอในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับ แล้วก็ offlane เนี่ยไม่ไม่ค่อยเจอนะ ส่วนมากจะเจอโรมมิ่งส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันเดินได้ทุกเลนนะเนาะ ชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นดาบแดงนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็ สิบห้า นาทีแล้วนะครับผม God Slayer เกิดแล้วนะ เงินอันดับหนึ่งด้วยนะครับ ยังไง วูคอง เอ้า ตายเลยเหรอ ได้ชัตดาวน์เลยนะครับ โอ้โห โดนฮายาสโลนะ สกอร์นี้ก็สูสีอยู่นะครับ สิบเก้าต่อสิบห้าคิวเนาะ ชิ้นต่อไปเนี่ยผมว่าน่าจะขึ้นเป็นทอยนะครับ เห็นขึ้นต้านทานเวทมานะชิ้นเล็ก ได้มงกุฎเวทแล้วนะครับผมก็น่าจะเป็นทอยแหละชิ้นสุดท้ายนะครับ โหค่อนข้างรวยเลยนะครับเงินหนึ่งหมื่นเลยนะ รวยหัวป่าอีก ยังไงครับผม แล้ว นึกว่าจะเข้านะครับเมื่อกี้ มาแล้วครับ God Slayer มาแล้ว จะบวกหรือเปล่าครับผม เชิงอยู่นะตอนนี้เชิงอยู่ เอาแล้วเข้าไปแล้วครับ อันติไปแล้ว ควดม้า ควบม้า ได้ป้อมกลางนะครับ ถือว่าเปิดได้ดีเลยนะทำให้ทีมได้ป้อมนะครับ เกมค่อนข้างตึงนะครับสิบแปดนาทีนะตอนนี้ อ้าวแล้วไฮยาเตะลำแล้วนะครับผมไม่น่ารอดนะ รอดไหม เรียบร้อยครับผมสิบอมไม่ทันนะ สิบอมพลาดนะครับเมื่อกี้ อ้าวแล้ววูคอง โหสิบอมทันนะครับไม่นั้นผมว่าลิงน่าจะตายแหละเมื่อกี้
Flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
เก้าสองนะครับสกอร์นี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ใครที่อยากไปเล่นตามนะครับสามารถนำเซตไอเทมนี้ไปเล่นตามได้เลยนะครับ อีกฝั่งเนี่ยเหลือบาแลกแค่เลนบนเลนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าแตกเนี่ยก็จะได้สามทางเลยเนาะ เราจะเอกสิบครับ โหเยอะนะ ยังไง ควบม้า ต้องปล่อยลิโป้นะครับ โอ้ลิโป้ตายเลย ประมาทไม่ได้นะครับถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งพลาดเนี่ยก็อาจจะโดนจบเกมได้เลยนะ มีซิปด้วยนะครับประเด็น โอ้โหดูดิ ตึงอยู่นะครับเกมนี้ ขายรองเท้าออกอะไร เฮียวกะนะครับ ออกเฮียวกะเลยนะ น่าจะเอามาไล่นะครับไล่ไม่ให้เขาหนีได้นะ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับผม สกอร์เท่ากันเลยนะ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม Dark ตัวที่สองนะครับ เอายังไงซิปกิ้งเข้ามาแล้ว ulti ไปแล้วครับผม หนึ่ง kill โอ้โห แล้วฟาดแรงมากนะครับ ตายครับ double kill ตายสามนะครับ แล้วผมว่าน่าจะจบได้นะ ตายสี่นะครับ โอ้โห อย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังไงก็จบได้นะ เรียบร้อยครับผม ตายห้าไปเลยนะครับผม ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Volkath อันดับหนึ่งนะครับ ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับ เกมนี้เล่นแบบโคตรมันอ่ะ ผมมองแล้วผมอยากเล่นตามเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า นี่ครับผม เจ็ดสิบห้า ดาวคะแนนอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะ สำหรับใครที่อยากติดตามแบ็คนะครับ ก็มีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องนี้เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ น้องเขาเนี่ยเคยออกคลิปอาเลนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ การเดินเกมของอาเลนอันดับหนึ่งเนาะ ก็เป็นคนเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ย สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ